ณ พื้นที่เล็กๆ แห่งหนึ่ง ในหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความสุข ความเรียบง่าย และรอยยิ้มของผู้คนมากมาย ทุกชีวิตในหมู่บ้านดำเนินไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกพืชผักกินเอง แบ่งปันผลผลิตกันในชุมชน และสร้างรากฐานที่มั่นคงให้ทุกครัวเรือนได้พึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน หมู่บ้านแห่งนี้อาจไม่ใหญ่โต แต่เต็มไปด้วยพลังของความร่วมมือ ความพอใจในสิ่งที่มี และความเข้มแข็งที่งดงามจากการใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่า บ้านธาตุหมู่ที่หนึ่ง หมู่บ้านที่สร้างรากฐานจากความพอเพียง และเติบโตจากพลังของคนในพื้นที่ ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา เลี้ยงสัตว์ และปลูกพืชผักหลากหลายชนิด แม้รายได้จากการเกษตรจะไม่มาก แต่ชุมชนแห่งนี้มีหลักยึดที่ช่วยให้คนในหมู่บ้านอยู่ได้อย่างมั่นคง นั่นคือการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพราะความพอเพียงไม่ใช่แค่ปลูกผักหรือเลี้ยงสัตว์ แต่คือการรู้จักวางแผน ใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด และสร้างภูมิคุ้มกันให้ชีวิตไม่ต้องพึ่งพิงสิ่งภายนอกมากเกินไป ทุกครอบครัวในหมู่บ้านมีสวนครัวเล็กๆ เป็นของตัวเอง ผักพื้นบ้านอย่างตำลึง โหระพา มะเขือ พริก กลายเป็นวัตถุดิบสำคัญในแต่ละมื้อ ที่นี่การเลี้ยงสัตว์ก็ทำแบบพอเพียง ไม่เร่งโต ไม่ใช้สารกระตุ้น ชาวบ้านเลี้ยงไก่ไข่ไว้กินเอง เลี้ยงปลาดุก เลี้ยงปลานิลในบ่อดิน ทำให้มีอาหารโปรตีนครบถ้วนในครัวเรือน การพึ่งพาตนเองด้านอาหารทำให้หมู่บ้านมีความมั่นคงมากขึ้น สามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้ แม้ในช่วงที่สินค้าแพงหรือขาดตลาด นอกจากการผลิตเพื่อบริโภคในครัวเรือน บ้านธาตุหมู่ที่หนึ่งยังมีกลุ่มแปรรูปชุมชนที่ช่วยเพิ่มมูลค่าผลผลิต สิ่งที่ทำให้หมู่บ้านโดดเด่นไม่ใช่แค่ผลผลิตหรือรายได้ แต่คือความสามัคคีของชุมชน คนในหมู่บ้านช่วยกันดูแลพื้นที่ส่วนรวม ตั้งแต่ทางน้ำ หนองน้ำ ไปจนถึงการจัดกิจกรรมทำอาหารแบ่งปันกันในวันสำคัญ และนี่คือพลังที่ทำให้พื้นที่แห่งนี้กลายเป็นหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บ้านธาตุหมู่ที่หนึ่ง คือภาพสะท้อนของวิถีพอเพียงที่จับต้องได้จริง วิถีชีวิตที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมไปด้วยความหมาย และเป็นบทเรียนสำคัญว่า เมื่อเรารู้จักพอประมาณ มีเหตุผล และไม่ประมาท ชีวิตก็เพียงพอเสมอ บ้านธาตุหมู่ที่หนึ่ง หมู่บ้านแห่งความพอเพียง